สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตบอสบอยซอแอนน้องพลอยน้องเพชรนะครับภาพบรรยากาศนี้ก็คือในค่ำคืนที่ หมอลำใจเกินร้อยนะครับบอสบอยซอแอนไปทำการแสดงอยู่ที่พัทยานะครับก็ผ่านมาแล้วแอดมินก็เลยจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆให้แฟนคลับได้ทราบกันนะครับโดยล่าสุด วันนี้นะครับเมื่อคืนนี้แหละก็ได้รู้ว่าวันนี้วันที่ 21 มีนาก็จะมีคิวนะครับ <laughs> บอกเลยว่าแม่เซอร์ไพรส์สุดๆเมื่อบอสบอยซอแอนก็จะพาลูกสาวน่ารักทั้งสองคนน้องพลอยน้องเพชรไปออกทีวีเป็นครั้งแรก แหมใช้ว่าครั้งแรกเลยนะครับสำหรับน้องพลอยน้องเพชรซึ่งรายการที่บอสบอยซอแอนจะไปออกก็เป็นรายการสดวันนี้นะครับเวลาประมาณสักบ่ายโมง <laughs> ซึ่งรายการที่จะไปออกนั่นก็คือคุยแซบโชว์โอ้โห แหมได้คิวแบบสุดๆไปเลยนะครับสำหรับคุยแซบโชว์ซึ่งเป็นรายการที่ on air อยู่ทางช่องวันดังนั้นแอดมินเชื่อว่า หลายๆคนนะครับวันนี้วันที่ 21 เนี่ยช่วงบ่ายโมงทุกคนก็คงต้องเปิดช่องวันดู บอสบอยซอแอนแล้วก็น้องพลอยน้องเพชร จะออกมาแบบไหนแอดมินเชื่อว่าคงจะมีคำถามมีคำตอบนะครับหลายๆอย่างที่แฟนคลับอยากรู้อย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ 13 นาฬิกาก็อย่าลืมไป ชมไปดูไปให้กำลังใจ บอสบอยแล้วก็ซอแอนนะครับ
ต้องนอนพรุ่งนี้ลูกต้องได้ไปออกทีวี ปืน15เต่าเพชรเต่าพลอยไป ทีวีครับผม บ่ธรรมดาเด้หลานมึงเจ้า หลานมึงเจ้าบ่ธรรมดาเด้ครับสิได้ออกทีวีพุ่นเด้ เที่ยงประมาณเที่ยง standby ที่ช่อง31ช่องวันนะครับ ทุกคนไปค้นดูนะ ทุกคนไปค้นเบิงเด้อ9 ถึง 10 ปีที่แล้วอ่ะผมเคยออกรายการเพชรลาม่ารายการแฉ แล้วก็รายการตีสิบนะตอนนั้นลำไยไหทองคำกำลังดังใหม่ๆเลย ก็ได้ไปออกรายการคู่กันตอนนั้นตีสิบสมัยนั้นตีสิบถ้าคือบกคักอีหลีนี่บ่ได้ไปออกรายการตีสิบเดในยุคนั้นนะครับดีใจมากเลยตอนนั้น ลำไยก็กำลังแบบมีกระแสแล้วก็บ่คิดว่าแบบมือนึงน้องสิได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ นะครับตอนนั้นเหมือนลำไยกำลังดังเพลงสาวขาเลาะใหม่ๆนะครับกำลังเป็นกระแส
ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ เรามีนัดกัน ที่ช่องวัน 31 ในช่วงของบ่ายโมง ยังไงก็ฝากแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ติดตามให้กำลังใจไปรอฟังสัมภาษณ์สดๆนะครับ เป็นรายการสด ดังนั้นทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่อีกหนึ่งข่าวสารที่นำมาอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ทราบกันนะครับ